สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวิเคราะห์ดวงดาวค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับสำหรับสายเสี่ยงโชคทั้งหลาย
ค่ะ อืม
ใครที่ชอบเสี่ยงโชคต้องมาดูรายการวิเคราะห์ดวงดาว
พลาดไม่ได้เลย
นะพลาดไม่ได้เลย
ค่ะ
แล้วในคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ดวงดาวของวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก
ให้ก่อนนั้นเพื่อจะได้เตรียมตัวนะคะ
อ่า ให้ก่อนรวยก่อนนะ
อ่าใช่
รอบที่แล้วนี่โอ้โหหลายคนแฮปปี้กันมาก
ค่ะ
นะถูกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
นะสองห้าก็คือวันที่เราไปถวายพระไตรปิฎกเห็นไหมสองห้าห้าสองถูกกันหมดเลยห้าห้าอีกเพราะมีห้าสองตัว
อืม ค่ะ ใช
เอ่ อเนี่ยถูกกันหมดเลย แล้วก็มีเลขในปฏิทินอาจารย์นะ ปฏิทินดาวประจำปีที่แจกให้ปฏิทินฤกษ์มงคลน่ะ
อืม ค่ะ
มีฤกษ์มีวันเวลาให้นะ วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกมีตัวเลขให้อยู่แล้ว
แล้วก็ฤกษ์ออกรถ
นะถูกกันหมดเลย
ฤกษ์แต่งงานฤกษ์ต่างๆเนี่ยคือ
เออ
อันนี้ทุกคนบอกเอ๊ะไปเอาที่ไหนนะคะก็เข้า
เออใครอยากได้ปฏิทินก็ใต้คลิปนี้นะ
ใช
ก็มี่ลิงก์กลุ่ม Open Chat นะอาจารย์กฤษณะคุยคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะก็เข้าไปได้
ค่ะ เข้าไปที่ เข้าไปที่ดูที่โน้ตนะคะ
แล้วดูที่โน้ต นะ
ค่ะ
เอาสายเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับ ต้องดูสามรายการเลยนะ รายการนี้คือวิเคราะห์ดวงดาวนะจะเป็นการวิเคราะห์ว่าดวงดาวในวันนั้นเนี่ยนะวันที่จะมีโชคกันเนี่ยมีดาวไหนนะส่งกำลังอยู่บ้าง
อืม อืม
ลัคนาแต่ละลัคนามีเปอร์เซ็นต์ถูกกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตัวเลขนำทางแต่ละลัคนาเสร็จแล้วก็ให้เป็นเลขสรุปหกตัว พอดูรายการวิเคราะห์ดวงดาวเสร็จก็ให้ไปดูรายการที่สองคือวงล้อเสี่ยงทาย อันนี้ก็เข้าทุกรอบเลย
อืม
นะวงล้อเสี่ยงทายก็จะเป็นการนำเลขจากวิเคราะห์ดวงดาวเนี่ยมาเป็นเลขในดวงใจของอาจารย์ก่อนเช็คกันว่าเราชอบเลขอะไร
อืม
แล้วก็หมุนวงล้อนะจากเลขสรุปของรายการวิเคราะห์ดวงดาว
ค่ะ
เสร็จแล้วก็หมุนวงล้อเลขศูนย์ถึงเก้าออกมาเป็นตัวเลข แล้วก็จะบอกวิธีซื้อให้
อืม
ว่าแต่ละคณะไปซื้อยังไงซื้อกับผู้หญิงซื้อกับผู้ชายซื้อที่ไหน
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีโชคมีลาภและรายการสุดท้ายคือโชคใหญ่เงินทับตัวนะ
อืม
ถ้ามีลัคนานี้อยู่ในรายการปุ๊บเนี่ยนะ จัดเต็มได้เลยนะถูกแน่นอน
อืมค่ะ อ่ะ มาต่อเลย
อ้าววันที่สิบหกเป็นวันพฤหัส
เป็นวัน พฤหัสวันดีด้วยนะจ๊ะ
วันพฤหัสเนี่ยนะกำลังวันคือสิบเก้า
ค่ะ
ตนุลักษ์คือตัวตนและจิตวิญญาณวันนั้นคือพระอาทิตย์ คือเลขหนึ่ง
อืม
นะคือเลขหนึ่งนะ
ค่ะ
อ้าวคุณภาพดวงดาวนะ
ตนุเศษ อาจารย์ลืม
ก็ทั้งสองอันไงตัวตน
ตนุรักษ์ตนุเศษอ๋อ
เอ่อตัวตนจิตวิญญาณคือพระอาทิตย์แล้วเหมือนกันเลยนะ
โอเค เป็นไปได้ใช่ไหมหนึ่งหนึ่งเนี่ย
หนึ่งกับหนึ่งทั้งคู่เลยนะ
เออ ไม่แน่อาจจะเบิ้ลก็ได้
เออ ทั้งตนุลักษ์ตนุเศษเลย
อืม
คุณภาพดวงดาวก็มีดีๆหลายดวงทีเดียว
ค่ะ
นะดาวพฤหัสเป็นเกษตร ดาวเสาร์เป็นเกษตร ดาวพระราหูเป็นเทวีโชคเออ
ค่ะเทวีโชค
อืมนะดาวพระศุกร์ก็เพิ่งย้ายนะเนี่ยนะเพิ่งย้ายราศีนะ
ค่ะ
ย้ายวันที่สิบห้านะเนี่ย
อืม
อ่านี่นะก็โดดเด่นตามนี้
พิธีสวดเจริญพุทธมนต์ ตัดเคราะห์ตัดปี เสริมสิริมงคล แก้เคล็ดดวงชะตา ตามปีอายุจร ด้วยศาสตร์วิชาโบราณเฉพาะบุคคล ให้เกิดความสิริมงคลรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ สมปรารถนา ตามคติพราหมณ์โบราณในราชสำนักตั้งแต่สมัยอยุธยา ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ จะมีการเฉลิมฉลองและประกอบพิธีสำคัญ คือ พระราชพิธีสัมพัจฉรฉินท์ ตัดเคราะห์ตัดปี จุดเทียนชัย เจริญพุทธมนต์ ทำเทวตาพลี เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่บ้านเมืองและราษฎร ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า มหาฤกษ์มงคล เป็นวันธงชัย เปลี่ยนปีนักษัตร เริ่มต้นปีเถาะ และเป็นวันจันทร์ดับ เหมาะแก่การประกอบพิธี สัมพัจฉรฉินท์ ตัดเคราะห์ตัดปี แก้เคล็ดดวงชะตา ตามปีอายุจร ด้วยศาสตร์วิชาโบราณเฉพาะบุคคล เพื่อความเป็นสิริมงคล ตัดเคราะห์ให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ สมปรารถนา เรียกโชคลาภ โภคทรัพย์ ผู้ทำพิธีจะได้รับ หนึ่ง เทียนพิชัยมหามงคลตัดเคราะห์ตัดปี สอง สวดเจริญพุทธมนต์ลงพุทธาคมณโภคทรัพย์ สาม ตะกรุดวาสนาหนุนดวง โดยตะกรุดนี้จะลงลัคนาราศีจักร และผูกสายสิญจน์สวดสืบชะตาใหญ่ทุกวัน ที่สถาบันพลังพุทธานุภาพ และจะนำไปหล่อพระเพิ่มเสริมวาสนาบารมี ความมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไป หรือท่านใดต้องการนำกลับไปสวดบูชาเองก็ได้ วิธีแก้เคล็ดดวงชะตาตามอายุจรของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ละบุคคลตามหลักวิชาตำราพิชัยสงคราม พุทธาจารย์ท่านได้รจนาวิธีการแก้เคล็ดด้วยกำลังพุทธคุณ ไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล และส่งเสริมเร่งความสำเร็จให้สมปรารถนา อาจารย์จะลงองค์ยันแก้เคล็ดเฉพาะบุคคล และสวดในมหาฤกษ์มงคลนี้ในคราเดียวกัน ท่านใดสนใจเข้าร่วมพิธี หรือให้อาจารย์ทำพิธี ติดต่อได้ที่ ไลน์ at open down หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
องศาดวงดาวนะครับ มีดาวเพิ่งย้ายหลายดวงทีเดียว
ค่ะ
ดาวพระอาทิตย์ หนึ่งจุดหนึ่งแปด
ค่ะ
ดาวจันทร์เลขสองนะ เมื่อกี้ดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งนะ หนึ่งจุดหนึ่งแปด
ค่ะ
ดาวจันทร์เลขสองคือ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า
ค่ะ
อังคารคือเลขสามนะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์
อืม
ดาวพระพุธคือเลขสี่ เก้าจุดห้าสี่
ค่ะ
ดาวพฤหัสเลขห้า ยี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ดาวพระศุกร์ หนึ่งจุดสามหนึ่ง
ที่เหมือนที่อาจารย์ว่าแหละ
อ่าคือเลขหกนะอันนี้นะเพิ่งย้าย
เพิ่งย้ายฉะนั้นก็เลยมีแต่หนึ่งกับสอง หนึ่ง หนึ่ง อยู่อย่างนี้นะคะ
เออ
เออ เดี๋ยวจะงง
พระเสาร์เลขเจ็ด หนึ่งจุดห้าหนึ่งอีกเอ
อ่าย้ายเนี่ยเพิ่งย้ายนะคะ
อ ราหูเลขแปด สิบเอ็ดจุดสองสองอีกเออ
อ่ะเบิ้ล
เป็นหนึ่งหนึ่งจุดสองสอง
<chuckles>
นะ เออ เลขเก้า
ค่ะ
สามจุดศูนย์แปด
พระเกตนะคะ พระเกต
พระเกตเลข เอ้ย
พระเกตเลขเก้า
เลขเก้าไง
ค่ะ สามจุดสามแปด
เลขศูนย์มฤตยู ศูนย์จุดเก้า
อืม
มฤตยูเพิ่งย้ายเมื่อวันที่แปดนะ น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยเลขศูนย์
ค่ะ
จะมาไหมเนี่ย
อ่ะเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เนี่ย อ่ะ ด้วยความที่ว่าเดือนนี้คนดวงดีมากลัค
เออ
เกือบทุกลัคนา
คนดวงดี
ฉะนั้นก็คือเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างจะสูง มีสูงๆต่ำๆบ้างนะคะ เออ
<laughs> โอ้ของอาจารย์ได้ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
<chuckles>
<laughs> เด็ดนะเนี่ย
เปอร์เซ็นต์เป็น เป็นแค่แนวทางนะคะทุกท่าน
อุ้ยนี่เหมือนเลขปฏิทินเลยเนี่ย ขาดไปตัวเดียวคือเลขหกเป็นเลขปฏิทินเลยเนี่ย
มันไม่มีอะไรบังเอิญอาจารย์
เออ
เออ เพราะว่ามันอยู่เป็นที่คุณภาพดวงดาว
เนี่ย ขาดไปตัวเดียวคือเลขหกเป็นเลขปฏิทินเลยเนี่ย
เอาเหรอ จริงเหรอ ก็แต้มหนึ่งไง อ๋อเนี่ย
เออโอ้โห เด็ดมากเลย เอ้า ลัคนาเมษ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลขนำทางนะ ศูนย์หนึ่งสอง ห้าสี่เจ็ด
อืม
พฤษภ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สามหกสี่ หนึ่งเจ็ดเก้า
อืม
เมถุน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เก้าแปดสี่ ห้าศูนย์สาม กรกฎ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสี่ห้า ศูนย์สองสาม
เปอร์เซ็นต์น้อยไม่ต้องตกใจนะเออ
เออ สิงห์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หนึ่งสองสาม แปดเก้าเจ็ด
จะเรียงไหมรอบนี้
เออ
ไม่เรียงก็เบิ้ลอ่ะ
โอ้ยถ้าอันนี้นะ หนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้านะเนี่ยเออ
อ๋อเหรอ จริงๆก็ได้เนาะ แต่คืออันเนี้ยที่อาจารย์เขียนมาคือมันเป็นดวงดาว
เออ อืม
แต่อาจจะใส่ตรงว่าไม่ตรงว่าคือมันไม่ได้สะ
ที่ส่งกำลัง
มันไม่ได้มันไม่ได้สลับกันนะนะคะ
อ้าว ต่อไป ลัคนากัน เจ็ดห้าสี่
ค่ะ
สามศูนย์แปด
เกือบเข้าปฏิทินเลยเนี่ย
เออ ตุล หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สองหนึ่งศูนย์ สามสี่ห้า
อืม
พิจิก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สามเก้า ศูนย์หนึ่งสอง
มาไหมเนี่ยรอบเนี้ยศูนย์นะคะ
เออ ธนู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห
ค่ะ
ธนูนี้ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหมือนเข้าข้างตัวเองเลยเนาะ
เลย สามหนึ่งแปดศูนย์สองห้า
อืม
มังกร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้โห
อันนี้ต้องยกให้เขาดวงดีที่อาจารย์บอก
โดดเด่นเลย
สุดยอดอืม
หนึ่งสามสองแปดห้าสี่
อืม
กุม แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สองหนึ่งแปดศูนย์สี่เก้า
ค่ะ
มีน ลัคนาสุดท้ายนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแปดสาม สองสี่ห้า ครบถ้วนทุกลัคนา ปี สองห้าหก ดาวหลักสี่ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ ทั้งดาวมฤตยู ดาวราหู ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส พร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตราย ดวงคุณจะเป็นอย่างไร ตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคล เสริมดวงชะตา แก้ไขสิ่งที่ติดขัด ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร เพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำ กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ และก็ตัดเลข
อย่าลืมตัดเลขนะ เดี๋ยวเลขอันเนี้ยมันจะเป็นเลขซ้ำแล้วก็ดูคุณภาพดวงดาวดูทุกอย่างแล้วที่อันนี้ต้อง
เลขสาม
ถ้าใครเรียนโหราศาสตร์อาจารย์จะรู้
อาจารย์นี่ชอบเลขหนึ่งนะเนี่ย
เอ่ออันนี้คือการวิเคราะห์ตัวเลขนะเออ
ชอบเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด อืม
เคาะมาแล้ว
อืม เหลือนะอ่าน
เหลือหกตัวไม่เรียงนะแบบไม่เรียงไม่เรียงให้เราไปจับเองก็ได้หรือว่าจะเอาตามที่อาจารย์อ่านก็ได้นะคะ
อ่านแบบไม่เรียง เออ เลขนะครับ
อืม
สอง สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า
อืม
อืม
สองสี่หนึ่งสามเจ็ดเก้านะเขียนก่อน
เออ
เราอาจจะไปใส่ไปตรงนี้ก็ได้นะ สองหนึ่ง สองเจ็ด สองสาม หรือสองเก้า หรือสองสี่ก็ได้ หรือสองสองก็ได้ไม่แน่นะอาจจะเบิ้ลเออเป็นไปได้หมดนะ
อืม
มหายันต์จักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร บูชาองค์มหาเทพเทวดาทั่วจักรวาล เหล่าเทพเทวดาคอยอนุเคราะห์ คิดการสิ่งใดเทวดาส่งเสริมช่วยเหลือให้สมดังปรารถนาทุกประการ บัณฑิตชาติใดบูชาและอุทิศทักษิณาแก่เหล่าเทพเทวดา เทพเทวดาเหล่านั้นย่อมบูชาตอบ ย่อมอนุเคราะห์บัณฑิตชาตินั้น ดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อก เมื่อเทพเทวดาอนุเคราะห์แล้ว ย่อมพบเห็นแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อ สนใจบูชามหายันต์จักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด Open Down หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์